สวัสดีครับนักเรียนครับพบกับครูหนึ่งอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเนื้อหาของเรื่องของฟังก์ชันประกอบนะครับน้องๆลองดูครับเวลาน้องๆเรียนในเรื่องของฟังก์ชันประกอบเนี่ยนะครับฟังก์ชันประกอบหรือ composite function ทุกคนหลายๆคนเนี่ยรู้จักฟังก์ชันประกอบนะฮะรู้จัก composite function ทีนี้เรามาดูกันก่อนครับฟังก์ชันประกอบนะฮะเป็นฟังก์ชันที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับจากฟังก์ชันตั้งแต่2ฟังก์ชันขึ้นไปนะครับนะแล้วทีนี้ปั๊บเนี่ยด้วยระบบของการถ่ายทอดกล่าวคือนะฮะถ้าสมมุติว่า ab เนี่ยนะฮะมันอยู่ในฟังก์ชัน f นะครับให้ f เป็นฟังก์ชันก่อนให้คู่อันดับ ab อยู่ในฟังก์ชัน f และอะไรครับคู่อันดับ bc อยู่ในฟังก์ชันอะไรครับ g นะครับนะแล้วจะได้ว่านะครับ ac นะครับแล้วจะได้ว่า คู่อันดับ ac เห็นไหมครับ ac เนี่ยนะครับนะ ac เนี่ย จะอยู่ในฟังก์ชันประกอบของอะไรครับผมอยู่ในฟังก์ชันประกอบของ g และ f นะครับอยู่ใน ฟังก์ชันประกอบครูขอเขียนเป็น f ประกอบก่อนนะครับนะอยู่ใน f ประกอบเดี๋ยวค่อยดูนิยามของมันนะครับของ f และอะไรครับ g เห็นนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันประกอบทีนี้นักเรียนมามองครับว่าเอ๊ะฟังก์ชันประกอบเนี่ยมันทำยังไงนะครับมันจะทำยังไงได้บ้างทุกคนก็มานั่งดูครับผมลองดูนิยามนะครับนะนิยามของฟังก์ชันประกอบนะครับมาดูบทนิยามของฟังก์ชันประกอบกันก่อนนะครับนะเรามาดู composite function หรือฟังก์ชันประกอบนะครับ composite นะครับ function หรือฟังก์ชันประกอบ นะครับ ทุกคนมาดูครับให้นะครับนะครูให้ก่อนให้ f นะครับและอะไรครับผมและ g เป็นฟังก์ชัน นะครับเป็นฟังก์ชันใดๆนะครับให้ f และ g เป็นฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันประกอบของ f และ g นะครับนะข้อที่1ครับฟังก์ชันประกอบครูเขียนภาษาไทยนะครับฟังก์ชันนะครับประกอบของอะไรครับผมประกอบของ f และ g นะครับแทนด้วย g composite f นะครับจะแทนด้วยอะไรครับผมฟังก์ชันประกอบของ f และ g จะแทนด้วย g composite f บางคนอาจจะอ่านเป็น gof นะครับแต่จริงๆต้องอ่านว่า g composite f นะครับ ต่อมาครับผมถ้าข้อที่2ครับ ถ้าคู่อันดับ AB อยู่ใน f นะครับนะ และ BC นะครับและอะไรเอ่ยนะครับนะและคู่อันดับ B นะครับ BC อยู่ใน G แล้วจะได้ว่านะครับแล้วจะได้ว่าคู่อันดับ AC ก็จะอยู่ใน G composite F นะครับนะ G composite F ก็คือว่า จำไว้เสมอว่าเป็นไงครับผม AC อยู่ใน G composite F นะครับก็คือเลนส์นะฮะโดเมนจะอยู่ใน ตัวหลังนะครับ แล้วก็อะไรครับผม range จะอยู่ในตัวหน้านะครับนักเรียนจำให้ดีนะครับโดเมนอยู่ในตัวหลังนะครับนะโดเมนอยู่ในตัวหลังเห็นไหมครับ f แล้วก็ range จะเป็นของตัวหน้า โดยที่มี อันนี้เชื่อมกันนะครับ สมาชิกตัวนี้เชื่อมกันเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเอ๊ะมันเชื่อมกันยังไงโอเคไหมครับทีนี้นะครับนะเรามาดูกันต่อครับดูกันต่อมาดูความหมายของคำว่า g composite f ก่อนนะครับนะดู g composite f นะครับความหมายของเราก็คือนะครับตรงนี้หมายถึงอะไรครับ หมายถึงฟังก์ชัน g ของฟังก์ชันอะไรครับ fx เห็นไหมครับนะf composite g ก็หมายถึงอะไรครับผม ฟังก์ชัน f ของอะไรครับผม fx เห็นไหมครับหาข้างในก่อนนะครับ fof นะครับหรือ f composite f ก็หมายถึงฟังก์ชันอะไรครับ f ของฟังก์ชันอะไรครับ fx อีกทีหนึ่งนะครับส่วน g composite g นะครับก็คือ g ของอะไรครับ gx นะครับอันนี้นักเรียนเข้าใจนะครับคำว่า gof หรือ g composite f นะครับหมายถึงส่งจาก f ไป g ส่งจากหลังไปหน้าครับฟังก์ชัน f ส่งไปยัง g อันนี้ f composite g ก็คือส่งจาก g ไปยังอะไรครับ f อันนี้ส่งจาก f ไปยัง f อันนี้ก็ส่งจาก g ไปยังอะไรครับ g นะฮะจำไว้ให้ดีนะครับส่ง f ไปยัง f แล้วก็ส่ง g ไปยัง g อันนี้นักเรียนเข้าใจนะครับทีนี้เรามาดูสิ่งที่นักเรียนควรจะทราบนะครับนะสิ่งที่นักเรียนควรจะทราบ นะครับนะในสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสิ่งที่ควรจะทราบเป็นยังไงครับผม ต้องรู้จักทฤษฎีบทของฟังก์ชันประกอบก่อนครับนะเรามาดูทฤษฎีบทกันครับผม ข้อที่1นะฮะ ข้อที่1คุณครูจะเขียนสรุปให้นะครับข้อที่1ทฤษฎีบทนะครับนะ อันที่1นะครับ g composite f อาจอะไรครับผม อาจไม่เท่ากับอะไรครับผม f composite g ก็ได้นะครับ g composite f อาจไม่เท่ากับ f composite g อันที่2ครับอันที่2นะครับ f composite ของอะไรครับผม g composite h นะครับก็คืออะไรครับผม สามารถได้แยกได้ก็เป็น f composite g แล้วก็ composite h ได้นะครับนะหรือจะเท่ากับอะไรครับ f composite g แล้วก็ composite h นะครับแล้วแต่นะครับเราจะเอาตัวไหนก็ได้โอเคไหมครับนะ อันนี้เราได้นะครับต่อมาดูข้อที่3ครับข้อที่2ผ่านไปนะครับก็มาดูข้อที่3ต่อนะครับในข้อที่3อยากบอกนักเรียนบอกว่านะครับนะ f composite f inverse นะครับต่อไปนี้ครูขออ่านว่า f O f นะครับนะแต่ที่จริงไม่ได้อ่านอย่างนี้นะฮะถ้าในทางคณิตศาสตร์จริงๆแต่ขออนุญาตอ่านเป็น f O f inverse นะครับง่ายๆนะครับนะ อาจเท่ากับหรือไม่เท่ากับ f inverse O f ก็ได้นะครับ อาจเป็นไงครับเท่าหรืออะไรครับผม ไม่เท่านะครับก็คือเท่ากับหรือไม่เท่ากับนะครับ f inverse O f ก็ได้โอเคไหมครับอันนี้จำนะครับอันที่2ครับนะอันนี้ได้แล้วนะครับต่อไปครับผม F O F inverse เป็นฟังก์ชันเอกลักษณ์นะครับนะเป็นนะครับผมฟังก์ชันอะไรครับฟังก์ชันเอกลักษณ์ก็คือเข้าไปแล้วก็ได้ตัวมันเองนั่นแหละนะครับนะเป็นฟังก์ชันเอกลักษณ์อันสุดท้ายนะครับ f inverse composite f นะครับก็เป็นฟังก์ชันเอกลักษณ์เหมือนกันเห็นไหมครับเป็นฟังก์ชัน เอกลักษณ์ เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเอกลักษณ์ครับ ซึ่งหมายความว่าไงครับความหมายของเราก็คือนะครับนะ f o f inverse นะครับของ x ก็คืออะไรครับ x เห็นไหมครับ f inverse composite f นะครับของ x ก็มีค่าเป็น x เห็นไหมครับนี่คือคำว่าฟังก์ชันเอกลักษณ์ identity function นะครับนี่คือสิ่งที่นักเรียนควรจะทราบอ้าวต่อไปครับผมต่อไปสิ่งที่นักเรียนควรรู้อีกนะครับนะถ้านะฮะนักเรียนดูนะครับถ้าบอกว่าไงครับ f เป็นฟังก์ชันที่ส่งจาก a ไปทั่วถึง b ก็คือ onto นะครับ f ส่งจาก a ไปทั่วถึง b และอะไรครับผมฟังก์ชัน g เป็นฟังก์ชันที่ส่งจาก b ไปทั่วถึง c onto เหมือนกันนะครับนะ แล้วเราจะได้ว่านะครับแล้วอะไรครับผมแล้ว g composite f นะครับนะก็คือฟังก์ชัน g ของฟังก์ชัน fx ก็จะส่งจากอะไรครับผม a ไปทั่วถึงอะไรเหมือนกันครับทั่วถึง c เหมือนกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่ได้A ส่งไปยัง b หมายความว่าทุกๆตัวส่งไปยังนี่ทั่วถึงก็คือเอาหมดเลยนะครับทุกๆ A ไปทุกๆ B เพราะว่านิยามของฟังก์ชันก็คือตัวหน้าทุกตัวต้องเอาหมดเห็นไหมครับ A ส่งไปทั่วถึง B แล้ว B ส่งไปทั่วถึงอะไรครับ B ส่งไปทั่วถึง C เห็นไหมครับ range เต็ม codomain นะครับเพราะฉะนั้น A ส่งไปทั่วถึง B B ส่งไปทั่วถึง C นะครับ A ส่งไปยัง B ด้วยฟังก์ชันอะไรครับ f เห็นไหมครับส่งไปด้วยฟังก์ชัน f และ b ส่งไปยัง c ด้วยฟังก์ชัน g เพราะนั้นอะไรครับผม GOF นะครับนะ GOF ก็คือส่งจากอะไรครับผม A ไปยัง C เห็นไหมครับเป็นฟังก์ชันทั่วถึงเหมือนกันนะครับนะส่งไปแบบทั่วถึงเหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นก็อยากให้นักเรียนเข้าใจตัวนี้นะครับนะสิ่งที่นักเรียนควรจะได้ ถัดไปครับผมอันนี้เป็นนิยามก่อนนะครับเป็นนิยามกับทฤษฎีนักเรียนยังไม่ต้องงงนะครับคุณครูขอนิยามก่อนถ้าฟังก์ชัน f นะครับส่งจากฟังก์ชันเซต A ไปยังเซต B เป็นฟังก์ชันแบบ one to one ก็คือแบบ1ต่อ1และก็ฟังก์ชันอะไรครับ g ส่งจากเซต B ไปยังเซต C นะครับเป็นฟังก์ชันแบบทั่วถึงเป็นฟังก์ชันแบบ1ต่อ1โทษทีนะครับ1ต่อ1เมื่อกี้ครูเขียนผิดนะครับดังนั้นอะไรครับผม g composite f ของอะไรครับผม ที่ส่งจากอะไรครับฟังก์ชัน A ไปยังฟังก์ชัน C ก็เป็นฟังก์ชันแบบ1ต่อ1เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนดูให้ดีๆนะครับนะ สุดท้ายละนะครับนะสุดท้ายละเดี๋ยวเราลองมาหากันนะครับสุดท้ายนะครับนะเอานิยามก่อนนะครับเอานิยามกับความรู้ก่อนสุดท้ายบอกว่าถ้า f และ g เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1นะครับจำไว้นะครับถ้า f และอะไรครับผม และ g ต่างเป็นอะไรครับเป็น f นะครับ 1 1 ก็คือเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1นะครับแล้วและไปทั่วถึงแล้วนะครับนะ1ต่อ1นะครับ correspondence function เอง one to one onto ครูขอเขียนอย่างนี้ก็แล้วกัน f และ g นะครับนะเป็นอะไรครับผมเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1แล้วก็ทั่วถึงนะครับแล้วนะครับนะแล้วจะได้ว่านะครับนะ g composite f ทั้งหมด inverse ก็เท่ากับอะไรครับผม f inverse composite g inverse นะครับอันนี้มันต้องเป็นฟังก์ชัน one to one correspondence ก่อนนะครับก็คือเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ทั่วถึงก่อนนะครับจำไว้เสมอนะครับโน้ตก่อนที่ครูสอนเมื่อกี้บอกว่าอะไรครับ g composite f ความหมายของมันก็คืออะไรครับผม ส่งจาก f ไปยัง g เพราะความหมายของมันคือ g ของฟังก์ชัน fx เราต้องทำ fx ก่อนเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็น f composite g ความหมายของเราก็คือส่งจาก g ไปยังฟังก์ชัน f เพราะคำว่า f composite g หมายถึง f ของฟังก์ชัน gx เห็นไหมครับ f ของฟังก์ชัน g เพราะฉะนั้นทำ g ก่อนแล้วก็ส่งไปที่ f นะครับเอาละเรามาดูนะครับนะทีนี้เรามาดูก่อนนะครับนะดูอะไรครับดูฟังก์ชันครับผมกำหนดให้ f นะฮะให้ f ลองดูนะครับ ให้ f เท่ากับเซตของคู่อันดับนะฮะ เซตของคู่อันดับ15นะครับแล้วก็ คู่อันดับ26แล้วก็คู่อันดับอะไรครับ37อันนี้คือ f นะครับลองดู g ครับ g คือเซตของคู่อันดับอะไรครับ50คู่อันดับอะไรครับ64นะครับแล้วก็คู่อันดับ79นะครับนะ50 64 79จงหา g composite f นะครับจงหาอะไรครับผม g composite f นักเรียนแอบคิดในใจก่อนนะครับนะฟังก์ชัน g composite f ความหมายของมันก็คือ g ของฟังก์ชัน f อะไรครับ fx นั่นเอง g ของฟังก์ชัน fx นะครับเลยกรอบนิดหนึ่งอ่ะน้องลองมาดูครับเขียน f ก่อนครับ f ส่งจากอะไรครับผมฟังก์ชัน f นะครับ f f ก่อนดูโดเมนของ f นะครับนะพอไหมฮะ f ส่งจากอะไรครับ15ใช่ไหมครับเรียนครับช่วยนะ1ไปยังอะไรครับ5อันนี้คือโดเมนของ f อันนี้คือ range ของ f นะครับ1ส่งไปยัง5 2ส่งไปยังอะไรครับ2ส่งไป6เห็นไหมครับแล้วก็3ส่งไปอะไรครับ3ส่งไป7ทีนี้นักเรียนก็มามอง g ครับ g ที่มันเป็น5เนี่ยคืออะไรครับ ทีนี้ ดูซิว่าโดเมนของ F กับ range ของ f กับโดเมนของ g เนี่ยนะครับจำไว้ว่า range ของตัวหลังนะครับ intersect กับโดเมนของตัวหน้าไม่เท่ากับเซตว่างหาค่า GOF ได้แน่นอนนะครับนะทีนี้ป๊บเอามามอง g 5 ส่งไปยังอะไรครับผมนะครับในขณะเดียวกันตัวนี้ก็คืออะไรครับโดเมนของฟังก์ชัน g ด้วย 5 ส่งไปยัง 0 เห็นไหมครับ 6 ส่งไปยัง 4 แล้วก็ 7 ส่งไปยัง 9 เห็นไหมครับอันนี้ก็คืออะไรครับ range ของอะไรด้วย range ของฟังก์ชัน g สังเกตไหมครับโดเมนของ f นะครับโดเมนของ f นะฮะโดเมนของ f สังเกตไหมครับอันนี้ก็คือ GOF นะครับ GOF เห็นไหมครับผมเนี่ยนะฮะ นี่ก็คือ GOF เห็นไหมส่งไปคือ GOF นะครับนะหมายความว่าดังนั้นอะไรครับ G composite F นะครับนะของอะไรครับของ x ก็มีค่าเท่ากับเซตของคู่อันดับอะไรครับผม1 0เห็นไหมครับเซตของคู่อันดับ1 0เป็นอะไรครับผมต่อไป2อะไรครับ1ไป0 2ไปยัง4นะครับ2 4แล้วก็คู่อันดับอะไรครับ3ไปยังอะไรครับ9นะครับ3 9 1 0 2 4แล้วก็3 9เห็นไหมครับข้อนี้นักเรียนทำได้นะครับนะ1 0 2 4แล้วก็3 9นะครับอ้าวทีนี้เรามามองดูนะครับนะจากเมื่อกี้จำได้ไหมครับ f คืออะไรนะฮะ f คือเซตของคู่อันดับทำอย่างนี้ก็ได้ครับ1 5นะครับนะอันนี้ง่ายนะครับนะคู่อันดับอะไรครับ2 6แล้วคู่อันดับอะไรครับผม3 7นะครับส่วน g คือเซตของคู่อันดับอะไรครับ5 0แล้วก็คู่อันดับอะไรครับ6 4แล้วก็คู่อันดับ7 9น้องๆมองอย่างนี้ครับเขาให้หา g composite x ซึ่งความหมายของมันก็คืออะไรครับ g ของฟังก์ชัน f(x) นั่นเอง นะครับความหมายของมันก็คือ g ของฟังก์ชัน f(x) ทีนี้เวลาเรามอง g ของฟังก์ชัน f(x) ไม่ได้ยากเลยนักเรียนนะฮะความหมายของครูคำว่าไม่ยากหมายความว่าไงครับg ของฟังก์ชัน f(x) ก็หา f(x) ก่อนนะครับ f(x) คืออะไรครับเขียนครับคู่อันดับ15ครับคู่อันดับอะไรครับ26ครับคู่อันดับอะไรครับ37มาดูซิ range ของ f เนี่ยตรงกับโดเมนของ g ตัวไหนบ้างเห็นไหมครับตัวนี้เป็น5นะไล่ขึ้นไปตัวนี้เป็น5ตัวนี้เป็น5ก็ตรงกับ5เลยครับ50ตัวนี้ตรงกันต่อไปครับมีอะไรครับผม6ก็เป็นอะไรครับผม6 4ตรงกันเห็นไหมครับต่อมาครับ3ก็7นะครับแล้วก็เป็น7เลยครับ7 9ตรงกันดังนั้นนะครับ g composite f ก็เท่ากับเซตของคู่อันดับอะไรครับ1 0เห็นไหมครับคู่อันดับ1 0คู่อันดับอะไรครับ2 4นะครับ2 4แล้วคู่อันดับอะไรครับ3กับอะไรครับ3กับ9ซึ่งก็ตรงกับวิธีเมื่อกี้เหมือนกันนะครับนะซึ่งตรงนะครับนะ1 0 2 4แล้วก็3 9นะครับซึ่งก็ตรงกับวิธีการเมื่อกี้ที่เราทำเหมือนกันเห็นไหมครับอันนี้คือ1 0 2 4 3 9นะครับทำแบบนี้